ความเดิมตอนที่แล้วเพคาชัดได้ส่ง monster ลงมาหวังที่จะพลิกเกมแต่เหตุการณ์กลับพลิกผันกลับให้เพคาชัดจะต้องเสียเปรียบเสียเอง turn ของฉันยังไม่ได้จบลงไปหรอกนะ ต่อจากนั้นฉันขอหมอบการ์ดไว้อีก2ใบ ขอแสดงการ์ด Thunderbolt ให้เห็น2ใบหลังจากนั้นโจมตีโดยตรง
อะไรกันน่ะ6,600แบบนี้เพกาชัดโดนทีเดียวก็แพ้เลยเด้ไม่มี monster ป้องกันแถมเซอุสยังป้องกันเวทกับกระดักอีกอ่ะ
เนคเกสเด็กสายลับ duelist ผู้อยากรู้อยากเห็นคนที่2สรุปเสือกนั่นเองแกคงคิดว่า monster ของแกกันเวทแล้วก็กับดักแถมฉันไม่มี monster ป้องกันก็คงกดเอาทีเดียวชนะสินะแต่แกน่ะคิดผิดแล้วล่ะว่ายังไงนะอย่าบอกนะว่าฉันขอเปิดการ์ดกับดักที่หมอบไว้ Exercise Leader
ทำงาน
เปิดการ์ดกับดักใบนี้เมื่อถูกโจมตี life point โดยตรงอัญเชิญ monster เผ่านักกล้ามที่มีดาวไม่เคยสีจากใน deck ลงมาตั้งป้องกันการ์ดใบที่เรียกลงมาจะไม่สามารถปรับรูปแบบการโจมตีและบูชายัญได้ พอป้องกันเวทกับดักก็เลยเรียก monster ออกมาตั้งรับแทนสินะไม่เบานี่
จะให้พูดจริงๆก็รำคาญนะ
จริงๆไม่ใช่เพราะเซอุสลงมาหรอกนะแต่มันเป็น combo ตั้งแต่แรกที่ฉันจะใช้พลิกเกมตั้งหากล่ะการ์ดที่ฉันจะเรียกมาตั้งรับก็คือจอสแอนซาร่าเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้ในสภาพป้องกันสามารถนำเวทมนต์สวมใส่จากใน deck ขึ้นมือ
เฮ้ยมาเชียเนี่ยมันเจ๋งจริงเลยอะซาร่า
ใช่ใช่
จ๊ะเออตามนั้นแหละตามมึงอะ
<laughs> เอาการสวมใส่จากใน deck ขึ้นมืองั้นเหรอแล้วไงคิดว่าจะสู้เทพทองได้งั้นเหรอจอสแอนซาร่าถูกทำลายในการต่อสู้ <laughs> การ์ดที่จะนำขึ้นมือนั่นก็คือ การ์ดเวทมนต์สวมใส่ Absical Pro ถ้า monster ที่ติดเลือกออกกำลังกายแทนการโจมตีมันจะได้ Attack 2,000 ถาวร และเมื่อจอร์แอนซาร่าถูกทำลายจึงทำให้ความสามารถของการ์ด monster ใบหนึ่งทำงาน นั่นคือ The Rock เมื่อมี monster เผ่านักกล้ามที่มี Attack ต่ำกว่า 1,000 แพ้ในการต่อสู้ เราจะสามารถอัญเชิญ The Rock ที่อยู่บนมือลงมาแบบพิเศษได้ ป้องกันการโจมตีไว้แถมยังเรียก monster เพิ่มขึ้นมาได้ด้วยงั้นเหรอไม่เป็นไร The Rock มันพลังโจมตีต่ำยังไงก็สู้เราไม่ได้อยู่ดี <laughs> อยากรู้นักไปกระชัดว่าแกจะแก้เกมยังไง Turn and โอ้เรโน turn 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 ฮาโดแกคงคิดว่าพลังโจมตีน้อยแต่แกก็เลยไม่ทำอะไรแต่แกน่ะคิดผิดแล้วเชิญชม combo ของฉันได้เลยจะทำอะไรวะ
จะใช้วิธีไหนกันนะ
ก่อนอื่นให้เดอะร็อกวิ่ง warm ร่างกายที่สวนลุมพินีช่วง standby phase ทำให้เดอะร็อกบวก attack 500 จากนั้นขอใช้การ์ดเวทมนต์สวมใส่ Absical Pro ออกกำลังกายเพิ่มอีก 2,000 แล้วไงถ้าสั่งออกกำลังกายไป turn นี้ก็โจมตีไม่ได้อยู่ดี เรื่องนั้นรู้นะถ้าโจมตีใส่ turn นี้ไม่ได้ turn หน้าแกก็จะใช้ Thunderbolt bomb ให้ตายหมด attack ที่ได้มาก็จะสูญเปล่า เพราะฉะนั้นฉันจึงต้องใช้เดอะร็อกเป็นเครื่องบูชายัญยังไงล่ะเงินเชิญ monster เผากล้ามเนื้อ6ดาวทงงูโร่ออกมาตั้งโจมตี
ถึงจะบูชายัญ attack ไม่ต่ำกว่า 4,000 ก็เหอะแต่ทูงูโร่ attack 2,000ทุก turn แถมยังกันเวทไม่โดน Thunderbolt อีกอะบางทีอาจแก้เกมกลับก็ได้
เพราะงี้ถึงต้องเอาเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายก่อนสินะ เมื่ออยู่บน field สวนลุมพินีทงงูโร่จะบวก attack 1,000 ถ้าเขาสั่งทงงูโร่โจมตีใส่เทพยุคทองเซอุส แกจะต้องแหลกสลาย พลังโจมตีสู้มันไม่ได้ ถ้าจะใช้เอฟเฟกต์ Thunderbolt ก็ตอนสั่งโจมตีเท่านั้นช่วยไม่ได้เขาเปิดการกับดักที่บอกไว้ barrier เทพยุคไซเบอร์ มันจะป้องกัน damage ที่เข้าสู่ผู้เล่นได้หนึ่งครั้งและจั่วการ์ดได้หนึ่งใบ แต่หลังจากนั้นเซอุสก็ต้อง เซอุสได้ถูกทำลายจากการต่อสู้
ฮะก็งั้นงั้นน่ะ
ก็ยังดีที่ไม่เสีย life point แล้วจั่วการ์ดได้ฟรีหนึ่งใบ draw ถึงจะชนะเทพยุคทองเซอุสได้ life point มันก็ยังไม่ลดแถมยังจั่วฟรีได้หนึ่งใบต้องมีลับลมคมในอะไรแน่อย่างไรก็ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกันเขาหมอบการ์ดไว้หนึ่งใบเฮิร์ตเอโดโอเรโนทันเป็นกระชัดเอ๋ยฉันยอมรับฝีมือการ duel ของแกและเพื่อเป็นเกียรติกับสิ่งนั้นฉันจะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเอาชนะแกให้ได้นั่นยังไงล่ะเพอร์ซี่บอยแกเริ่มใช้ item พันปีหลายอันมาต่อกรกับฉันแล้วสินะดูเหมือนว่าจะต้องเอาจริงแล้วสินะ ด้านนอกปราสาทเพอร์ซิอุส เฮ้ดูนั่นสิ
ชิปเปอร์ของฉันมันลอยไปไหนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่รู้อะ
ชิปเปอร์ทั้งเมืองมึงกำลังลอยไปหาเพอร์ซิอุส
ทอมครูซขี้เสือกคนที่3 1 2 3ฉันจะแสดงพลังที่แท้จริงของชิปเปอร์ให้แกได้เห็นเอง โปรดติดตามชมตอนต่อไปเรื่องและภาพโดยสมองน้อย